อะไร พี่ทะเล ตัวอะไร สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตองก็ได้น้อง Kimmon V สอง มานะคะ วันนี้กดมาเลยเต็มๆหนึ่งบล็อกเลยนะ มา นี่ส่งตรงมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยจาก Pop Mart นั่นเองนะคะทุกคนวันนี้อยากได้อะไร ไม่ได้อยากได้จริงๆแล้วอะแต่ลูกอยากได้นะคะ เดี๋ยวตอนจะมาแกะให้ดูสักหนึ่งตัวนะ วันนี้นะคะว่าน้อง Kimmon ของเราน่ารักขนาดไหนนะคะทุกคนบล็อกนี้หนึ่งบล็อกนะคะมีทั้งหมดหกตัวเลยเนาะลุ้น secret สองตัวนะ วันนี้เราอาจจะได้ secret ก็ได้นะคะ ในกล่องแรกนะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า ถ้าเวลาแกะไม่ แกะยากซะด้วย ว้าว ว้ายเอาหมดเลย เอาหมดเลยได้ไหม น่ารักมากทุกคน มีทั้งหมดหกบล็อกเลยแต่เอากล่องไหนลูก เอากล่องไหนเลือกดีๆ ให้หนึ่งกล่องเท่านั้นนะจ๊ะ กล่องไหนเต็มอยากได้กล่องไหนครับ
เที่ยวนั้นตอนนี้
กล่องนี้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเอาเปิดยังไง <laughs> มามีดึงเลยได้ไหม
ยังไง
ยังไงดีพี่ทะเล เอา มา มาแล้วทุกคนนี่แบบนี้เลยนะจ๊ะน้อง Kimmon นะคะ วันนี้เราจะได้ตัวไหนมาดูกันนะคะ มีทั้งหมดให้ลุ้นนะ และลุ้น secret ด้วยนะคะ กล่องนี้อาจจะได้ secret ก็ได้นะ ถามว่าต้องอยากได้ตัวไหนต้องอยากได้ secret ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเต็มนะคะ เลือกได้ตัวไหนนะ เปิดเลยลุ้นการ์ดก่อน ลุ้นการ์ดก่อนนะ จุ่มแรกของเรานะจ๊ะ มา ทำไมดีใจแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อน อุ้ยหลุดซะแล้ว อ่ะ แอบดูได้ไหม เดี๋ยว การ์ดอยู่ไหน การ์ดอยู่ไหน ตัวนี้ไม่มีการ์ดหรอ
นี่
ไม่มี นี่ไง แอบดู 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 แอบดูแดดแด อะไร พี่ทะเล ตัวอะไร อุ้ย น้องแรคคูนป้าหรือน้องเม่น น้องเม่น น้องเม่นนะคะ ทุกคนนะการ์ดแบบนี้นะคะงานแบบนี้เลยนะ
อันไหน อันไหน
เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวข้างในกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหนเนาะอ่ะฉีกเลยนะ มามีฉีกเลยนะ
นี่
โอเค หยิบมาดิ อู้ใช่ตัวที่อยากได้ปะ ใช่ปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้องน่ารักมากทุกคน น้องเม่นนะคะ ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ดู detail กันชัดๆดีกว่านะคะ ทุกคนนะนี่มีหูแบบนี้นะคะ ดูขาเขาน้องขยับได้หมดเลยนะ แล้วก็ตาได้ไหมตัวนี้ ไม่ได้แต่หน้านางสวยมากทุกคนนะคะ นะ เดี๋ยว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 แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น เราตั้งใจว่าเราจะเปิดแค่หนึ่งมีไอ้ตัวร้ายหนึ่งตัวนี่นะ ไปแกะแล้วจ้าทุกคนเรียบร้อยค่ะ สงสัยหมามีจะได้เหมาแล้วมั้งบล็อกนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันพอก่อนลูกพอก่อน เรามาดูกันว่าบล็อกนี้นะคะ น้องเต็มจะจุ่มได้ตัวอะไร เปิดเลยอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นๆอ่ะเต็มเปิด อ่ะดึงออก อะไรนะ หยิบการ์ดขึ้นมาให้มามีดูดิ การ์ดอยู่ไหนคะอ่ะการ์ดมาก่อนการ์ดการ์ดการ์ดเด้อเด้อเด้อ เอา หันหน้ามาซะแล้ว ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร ใช่ที่พี่ทะเลอยากได้ไหมเนี่ย ตัวนี้ของพี่เลนะเนี่ย
ว่างมี
เฮ้ยหมีเต็มอยากได้ ตัวนี้น้องเต็มอยากได้อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวจริงกันดีกว่า พอก่อนนะคะ ลูกจ๋าพอกันนะ
แต่นวลนี้
อ่ะแกะอันนี้แกะอันนี้อ่ะอ่ะแกะอันนี้นะคะ
เหมือนกัน
นะ โดนไปแล้วสอง โดนไปแล้วสองหอมด้วยเหรอ มีหอมด้วยเหรอคะ
ทำ
นี่อุ้ย น่ารักมาก
อ่าฮะฮะ
น่ารักมากน่ารักมากการ์ดอยู่ไหนคะการ์ดอยู่ไหน น้องหมีการ์ดอยู่ไหนน่ารักมากทุกคนนะคะนี่เป็นใส่หมวกน้องหมีชุดหมีแบบนี้เลยแล้วตัวเขาไม่เล็กเลยนะ
กาอยู่นี่ กาอยู่นี
น่ารัก่มากนะมา ยังมีสิทธิ์ลุ้น secret อีกแล้วตัวแทบๆยังเหลืออยู่นะทุกคนตอนนี้เท่ากับว่าบล็อกนี้นะคะ มีน้องเม่นออกไปแล้ว แล้วก็มีน้องหมีออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นยังเหลือให้ลุ้นอยู่แล้วก็ตัวที่คุณอิงฟ้าถือยังอยู่นะ แอบกระซิบบอกแล้วต้องอยากได้ตัวนี้นะใครไม่กดเดี๋ยวกดเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้จิ้มเลยจ้าที่ตะกร้าของเรานะจ๊ะตอนนี้นะคะ มาโดนไปแล้วสองจุ่มนะคะ อีกนิดนึงค่ะ